くるりんくるくる。
เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kimu Ra กันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมแม่ มาแล้วครับผมเออกับเกม Delta Force นะครับผมก็ อ่ายังไม่เคยลองเล่นยังไม่เคยเล่นแบบ beta test นะครับแต่อ่าตอนมันเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าผมก็ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า ก็ตอนแรกมันจะเปิดช่วงปลายปี ที่แล้ว แล้วมันก็เลื่อนมานะครับ เป็นช่วงมกรามกราก็ไม่เปิดอีกมาเป็นเดือนเมษาเลยนะครับทุกคน เดือนนี้ก็เดือนเมษาวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ มันเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เปิดให้โหลดก่อนตอนประมาณเที่ยงนะครับผม แล้วก็ เปิดให้เล่นพร้อมกันจริงๆ ตอนประมาณ อ่าห้าทุ่มนะครับผมของเวลาไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมก็ผมได้ไปเล่นมาคร่าวๆ แล้วก็ได้ตั้งค่าอะไรเรียบร้อยนะครับ setting เรียบร้อยก็ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยนะครับผมอ่ากราฟิกมันอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เวอร์เหมือนแบบว่า ในคอมนะทุกคนอ่าผมปรับกราฟิกอยู่ที่ เท่าไหร่วะอ่าความไวเอาความไวก่อนเลยนะครับผมเปิด gyro นะครับความไว gyro ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ความไวก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อ่า scope ไกลๆ scope ไกลๆผมจะไม่ค่อยคุมเอ่อค่อยปรับไม่ไม่ไม่ค่อยปรับความไวสูงนะครับทุกคนนะ โอเคแล้วก็ ผมไปเล่นมาคร่าวๆแล้วประมาณ สองสาม ตานะครับอืม แล้วก็การตั้งค่าผม อ่าอ่าไม่ใช่ โหมด Operator ก็จะเหมือนอ่า Arena Breakout อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้กันนะครับ โหมดอ่า Operator อะไรกัน Operation นะครับผมก็จะเป็นการ Shoot and Loot ก็คือเหมือนเข้าไป ฟาร์มของถ้าเจอคนก็ยิงยิงแล้วก็ loot ของจากคนมานะครับผมเหมือน Arena Breakout เลยก็คือเข้าไปฟาร์มเจอคนเละยิงคนแล้วก็ เอาของจากคนหรือเอาของจาก map ที่เราไปฟาร์มออกมาให้ได้นั่นแหละครับผม
Nice.
โหมด Warfare จะเหมือนคล้ายๆแบบ Battlefield V Call of Duty World War ทู หรือแบบ อ่ะเป็นแบบ Battlefield แหละนะก็คือแบบยึดฐานมั่ง อ่าอะไรมั่งอะไรประมาณนี้หลายๆอย่างนะครับผมก็ตอนนี้ผมจะเล่นอ่าเดี๋ยวจะมาเล่นโหมด Warfare ให้ดูนะครับทุกคนแล้วก็การตั้งค่าผมจะประมาณนี้นะผมตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคภาพนะครับผม ผมปรับไปที่สมจริงนะครับผมแล้วก็ อ่า เอช ดี นะครับผมเปิด Ultimate ดูแล้วมันไม่ได้ต่างกันมากเปิด Ultimate ดูแล้วผมผมเปิดแล้วมันไม่ได้ต่างกันมากก็เลยเอาไว้ที่ เอช ดี ก็พอประมาณแบบ เราเน้นเราเน้นยิงไม่ได้เน้นเสพภาพขนาดนั้นนะโอเค อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงโหมด Warfare โหมดหนึ่งก็นานอยู่นะทุกคนถ้าแบบมันยืดเยื้อแบบ ไม่ไปไหนมาไหนสักทีฝั่งกันก็กันหนากันแน่นฝั่งบุกก็บุกไม่เข้าทีมันก็ยืดเยื้อมันอาจจะนานนะเมื่อกี้ผมเล่นไปแบบ จนจบเลยนะมันดูประวัติยังไงวะ อ่ะนี่เห็นไหมครับผมอันนี้ผมคือผมเพิ่งเล่นไปเลยนะครับทุกคนคืออ่ะ อยู่สกอร์ค่าเจ็ดสิบหกตายสิบเก้านะครับกระดานคะแนนกระดานคะแนนก็คือฝั่งผมฝั่งฝั่งบุกนะครับฝั่งผมฝั่งบุกฝั่งเขาฝั่งป้องกันนะผมได้ที่หนึ่งของตารางคะแนนเลยนะครับผมก็ เวลาที่เล่นไปอยู่ที่ เอ่อ สิบเอ็ดนาทีเหรอ น่าจะประมาณนี้ก็คือตาตาหนึ่งน่าน่าจะประมาณสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีหรือเปล่านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ เวลาต่อสู้ผมเล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงนู่น <laughs> ครึ่งชั่วโมงอ่ะคิดดูคือครึ่งชั่วโมงเหรอเล่นโคตรนานเลยอ่ะโอเคผมก็ได้ลองเล่นไปประมาณนี่นะครับทุกคนสี่ราวนะ อ่ะเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะเราแพร่มมาเยอะแล้วนะครับก็ กลับมาทำแล้ว <laughs> นานๆทีได้ทำนะครับช่วงนี้อ่างานเยอะมากนะเพราะว่าผมเรียนซัมเมอร์นะเพราะว่ามันเรียนไม่ทันเพื่อนก็เลยต้องลงซัมเมอร์นะครับก็งานเยอะมากเลยช่วงนี้กำลังทยอยเคลียร์นะครับหลังเคลียร์งานเสร็จเดือนหน้าวันที่เก้าก็ลงยับยับเลยทั้ง Arena Breakout ทั้ง อ่า Delta Force แล้วก็จะมีอีกเกมหนึ่งนะครับผมที่ผมมี plan ว่าผมจะทำ นะครับผมอ่า มันมีอีกเกมหนึ่งที่ผมมีแผนว่าเออผมจะทำเดี๋ยวต้องรอรอรอดูก่อนนะครับว่า อ่าเวลาจัดแจงเวลายังไงเดี๋ยว Arena Breakout ก็ไม่ทิ้งนะครับผมก็จะลงสลับกันมีสามเกมนะครับตอนนี้ที่คิดไว้ก็คือ Arena Breakout Delta Force แล้วก็อีกเกมหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาเฉลยทีหลังอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย นะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับทุกคน
I'll take care of everything.
<coughs> โอเค เพราะว่าตอนนี้แบตผมจะหมดแล้วนะครับผมผมต้อง เหลือเวลาเอาไปตัดคลิปด้วยนะครับผมอ่ะ ถ้าถามว่าภาพสวยไหมก็ในระดับหนึ่งนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ
Havoc's forces have seized control of this desert,
อ่ะ มันสวยไหมถามว่ามันสวย
setting up checkpoints and ambushing vehicles to steal supplies,
ไหมมันสวยนะ อันนี้คือโหมดไหนไม่รู้นะ
turning the area into a war zone.
ผมไม่เคยเล่นนะปกติผมเล่นโหมดแค่แบบโหมดยึดฐานนะทุกคน
Today, we show them the true meaning of force.
อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นยึดฐานเหมือนเหมือนเหมือนเดิมแหละ
Your orders are clear. Break through their lines and reclaim the stolen supplies. Neutralize any forces that try and stop you.
โอเครอปล่อยตัวนะ ครับ
Weapons ready.
โอเคเลือกที่ลงนะครับทุกคนสิบเจ็ดวิปล่อยตัวนะครับ <coughs> มาดูกันว่ารอบนี้จะยิงมันหรือเปล่าแต่ว่าโหมด Warfare น่ะยิงมันอยู่แล้วทุกคนมันมากแบบยิงกันแบบสนั่นเลยห้าสิบฝั่งมันก็ห้าสิบฝั่งเราก็ห้าสิบหรือเปล่าหรือว่าแบบฝั่งมันยี่สิบห้าฝั่งเรายี่สิบห้านี้ก็ผมก็ไม่รู้นะ โอเคนะครับผมมาแล้วจ้าไปครับผมไปครับไปครับไปครับเดี๋ยวเรายึดฝั่ง
Vehicle airdrop available.
A ก่อนนะครับทุกคน อ๋อมันให้ยึดไปทีละฐานนะอันนี้น่าจะยึดฐานเหมือนเดิม สองคิวไปแล้วครับทุกคน เมมก่อน เมมก่อน ถามว่าภาพสวยไหมก็ค่อนข้างสวยนะ อ่า ดูดิ มันก็ค่อนข้างสวย
กำลังจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กำลังรีวิวภาพอยู่เลย แต่ว่าปุ่มผมอาจจะไม่ถนัดมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปุ่มผมมัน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 ปุ่มเยอะเกินแล้วมันผมมันงงอ่ะ เราค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมอ้อมฝั่งนี้ดีกว่า ซ้ายหนึ่ง เดี๋ยวผมอ้อมฝั่งนี้ไปเลยนะ
Smoke barrage ready.
โอ้ย ข้างหน้าเรามีคน โอเค ยิงจุดเกิดมันด้วยครับ มันก็อาจจะมีบอทนะครับทุกคน เพราะว่า อ่า อุ้ย โอ้นั่น มันก็อาจจะแบบทั้งบอททั้งคนปนกันนะ แรกๆนะ แรกๆนะ มันจะมีบอทยืนอยู่นะ หมออยู่ไหน โอ้ หมออยู่อย่างไกลเลย มาถึงไหมเนี่ยหมอ
สำเร็จในการยึดเป้าหมายอัลฟา
ไม่น่าถึงหรอก แต่ว่าช่วงหลังๆ ถ้าเรายึดได้อะ มัน มัน มันจะไม่ค่อยมี มีบอทแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราฝั่งไปฝั่งซ้ายแล้วกันนะ เดี๋ยวว่าจะลงกับเพื่อน เพื่อนไปอย่างไกลเลยอ่ะ อยู่ในสมรภูมิ โอเค เราจะยึด เอ ได้แล้วนะ อันนี้ยึดทีละฐานนะครับ มันจะมียึดทีละสองฐานหรือแบบยืนจุดอ่ะ เออ ยืนจุด เขาเรียกว่ายืนจุดทีละสองฐาน สองฐานยืนจุดให้แบบ แล้วก็เคลียร์คนนะครับ เฮ้ย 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 อันนี้ผมก็แต่งปืนมาใส่กิบเอียงใส่ไฟฉายมาอย่างดีเลยครับ เนี่ยอย่างอันนี้บอทนะทุกคน เนี่ยอันนี้คน มันจะมีทั้งบอททั้งคนนะ ช่วงแรกๆมันจะมีบอทเว้ย แต่พอเรายึดไปช่วงกลางๆกลางๆบอทจะไม่ค่อยมี มันจะมีคนซะส่วนมากนะทุกคน หมอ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  ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะผมแป๊บนึง อุ้ย <laughs> กูไม่น่าออกมาเลย มันดักอะทุกคน อุ้ยอุ้ยตายเนี่ย ขอดีเลือดก่อน โอเค โดน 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 มิสไซล์เรายิงไปเมื่อกี้โดน เดี๋ยวเราอ้อมฝั่งนี้นะทุกคน
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
โอ้ยิงไม่ตาย ฝั่งนี้ยิงก่อน เนี่ยอย่างอันนี้คนนะครับทุกคน ถามว่ามันไหมมันนะมันมากเลย ผมเล่นแบบทีเดียวผมติดใจเลยอะทุกคน เดี๋ยวเรายึดยึดจุด เอ หนึ่ง มาได้แล้วต่อไปไปจุด บี สอง บี หนึ่ง ก่อนแล้วกัน บี หนึ่ง อยู่ใกล้กว่านะ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมาย
เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ดีกว่า
Bravo ทู
เดี๋ยวเราเล่นใต้เนินนี้นะน่าจะเล่นได้ ใต้เนิน ใครสโมกวะ อาจจะปวดหัวหน่อยนะผมเปิดใจโลไว้นะทุกคนผมเปิดใจโลไวมาก ก็สามสิบมัน โอ้โดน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 ผมโดนผมโดน เอาไปแดก
Grenade launched!
เอาไปแดกเอาไปแดก เม้มก่อนเม้มก่อน เอาโดนนะเจ็บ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 
กำลังพลของเรากำลังทำการยึดเป้าหมายบราโววัน
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เข้าเลยแล้วกัน เพื่อนเข้าแล้ว โอ้เพื่อนตายหน้าเราเลย เพื่อนก่อน
Get up and fight back!
อันนี้เป็นเพื่อนเรานะครับถ้าเป็นสีฟ้าจะเป็นเพื่อนเรานะถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นอ่าคนในทีมนะ เอาง่ายๆคนในตี้อ่ะ บังอาจมา ทำลายรถถังกูเหรอ อาจจะมีคำหยาบนะ
Triple blaster charges up!
กล่อง เสบียงกระสุนอยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่ข้างหน้า
เรียบร้อย ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโววัน
โอ้ยโดนโดนโดน เดี๋ยวเราออกมาเล่นข้างนอกก่อนนะครับ ออกมาเล่นข้างนอกก็คน เพื่อนผมน็อกดาวน์อีกแล้วมันข้างหน้า
เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโววัน
โอ้โอ้โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดเยอะมากเลยทุกคนเราต้องดูดีๆนะ โอ้ดูดิ เต็มเต็มข้างบนข้างบนนั้นเต็มเลยอ่ะ มันจัด ผมอาจจะวิ่งไม่ค่อยคล่องนะทุกคนเดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ
การบุกของเราเพิ่งเริ่ม
อาจจะวิ่งแบบ
มาแนวป้องกันของศัตรูเข้าไป
เด๋อๆ โอ้ อาจจะได้แค่ตาเดียวนะเนี่ย เพราะว่าแบบผมไม่มีแล้วตอนแรกว่าจะเล่นสองตาแต่ว่าตาหนึ่งมันก็นานแล้วทุกคนสามสิบนาทีเลยนะ มันจะมีสโคปใกล้สโคปไกลนะครับนี่ปรับได้ผมเปิดไว้ สวัสดี ปาสโมกปิดตัวเองก่อนนะครับ
Stay clear of the blast!
ยึดไม่ได้เลยว่ะทุกคนเพื่อนไม่เข้าอ่ะอุ๊ด โอ้ผมโดนยิงจากไกลๆมา เขาแต่งปืนอย่างดีโอเคหมอมาช่วยขอบคุณ
Thanks, soldier!
หมอหมอหลบหมอ อันนี้คนนะครับ ถ้าปืนไฟใส่ไฟฉายเนี่ยนะผมโดนทนายยิง
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมาย Bravo One
กล่องกระสุนกล่องยา เสียงตีนเต็มเลยว่ะทุกคน เสียงตีนแบบเต็มอ่ะ ยิงไปก่อนถ้าโดนแน่โดนโดนโดน เอ้ยโดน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  ตายครับ เราต้องค่อยๆเล่นนะเพราะว่ามันชุลมุนนะทุกคนเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรทั้งสโมกทั้งอะไรไม่รู้ อย่าเพิ่งวิ่งไปนะเพื่อนดูดิคนเต็มเลย
ทำการเคลียร์เป้าหมาย Bravo One
โอ้ใครรัดวะเนี่ย อ๋อยังไม่ตายเหรอ
ใช้งานสโมกสกรีนแล้ว
อู้มันไม่ตายอ่ะปืนเราเบาอ่ะทุกคนยิงไกลๆปืนเรายิงไม่ตายไม่มันเบา
Smoke barrage ready.
โอ้เพื่อนไม่เข้าเลยว่ะทุกคน อ่ะมันยึดคืนอีกแล้ว โอ้โห มันจับเพื่อนเราโซ่ยเลยว่ะ
I'm injured! Need help!
หมออยู่ไกลมากทุกคน โอ้โหนี่ไงนี่ไงเพื่อนเราจะมาช่วยเราไหมเนี่ยมามาเพื่อนกลับมาช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็วอยู่ข้างหลังข้างหลัง เอาวิ่งมั่วโอเคหมอมาแล้ว
Thank you.
ต้องปิดสโมกไว้เว้ยไม่งั้นแม่ง
ป้องกันเป้าหมาย Bravo One
มันเล่นระบบ โอ้ปืนอย่างยิงอย่างไกลเลย เดี๋ยวเราอยู่มุมนี้ดีกว่าไหมผมว่า น่าจะคุ้มกว่า
Artillery barrage ready.
อยู่มุมนี้น่าจะได้ยิงกว่า เราไปไม่ได้เลยว่ะ ต้องมีคนเปิดอ่ะ กูสโมกไปเลยแล้วกันเนี่ยเพื่อนเริ่มมาแล้วน่าจะน่าจะยึด บี สอง ได้แล้วล่ะ โอ้ผมโดนล้าตลอดเลยว่ะ assist เต็มแล้วมั้งเนี่ย โอเค โอเค มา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  ฝั่งนี้ดีกว่า เล่นขอบเล่นขอบเล่นขอบเล่นง่าย เขาบอกว่าเล่นขอบเล่นง่าย
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายบราโวทู
โอเค เพื่อนเรากำลังจะยึดครับ ยิงไปครับ ยิงไปครับ กล่องกระสุน สวย เฮ้ย ผมเจอ ผมเจอผมเจอ
สำเร็จในการยึดเป้าหมาย
มันออกมาขอบนี่เลยว่ะ
บราโวทู
โอเค
Strategic beacon ready to deploy.
ตาย
Our enemy turned this city to ashes. We will restore order.
โอ้ย โอ้โห สไน มันเห็นผมว่ะ อ่า กดยอมแพ้ไปเลย ไม่น่ามีใครมาหรอก เรามาคนเดียวตอนเนี้ย
อยู่ในเขตสนามรบ
โอ้ย เพื่อนยึดจุด บี สอง อย่างไวเลยอะ
เขตนี้ให้ได้อย่าให้ศัตรูได้มันไป ผ่านที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้ว
โอเคต่อไปซี หนึ่ง ครับ
ยึดเขตให้ได้ กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายชาลีวัน
หัวแตก หัวแตกหัวแตกหัวแตก หัวแตก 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 ไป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  เอาแล้ว เราวิ่งมั่วแล้วนะตอนนี้ทุกคน มากับเพื่อน มากับเพื่อน เรามากับเพื่อนเราโหด
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายชาลีวัน
มากับเพื่อนเรา มากับเพื่อนเราไม่กลัว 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 เมมก่อน เมมก่อน จังหวะนี้เวลา เวลาพูดผมไม่พูด เวลายิงอะผมจะเมมครับ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลีวัน
ฟัง ฟัง จุดเกิด อะไรหนุ่ม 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 พี่อยู่หลัง พี่อยู่หลัง พี่อยู่ข้างหลัง โอ๊ย โอ๊ย ผมตาย โอ้ สโมกไม่ทัน ผมไม่มีหมอเลยว่ะทุกคน นั่นไงหมอมาแล้ว หมอ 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 จรรยาบรรณหมอ โอ้โห แล้วหมอวิ่งผ่ากระสุนมาช่วยผม เหี้ยโคตรเท่ ขอบคุณครับ thanks bro thanks
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลีวัน
ซีหนึ่งซีหนึ่ง นี่ไง ไม่ตาย มา เราออก เราเล่นข้างนอกดีกว่านะทุกคน เราอย่าไปเล่นข้างในเลย ข้างในแม่งเล่นยาก มันมืด มันแคบด้วยแหละ ไม่มีที่เล่น เราต้องเล่นกว้างๆหน่อย ออกข้างนอกอย่างนี้เลย
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีวัน
อ้อมหลังเขาเรียกว่าอ้อมหลัง อืม
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
โอ้โห แบบชนะง่ายๆเลยครับรอบนี้เพื่อนเราแบบโหดจัดอะตอนแรกมันบุกไม่ได้เว้ยพอบุกได้แล้วมาเรื่อยๆเลยอะทุกคนแบบ
ชนะอยู่แค่เอื้อม พวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
ยิงยิง แบบแป๊บเดียวยึดแป๊บเดียวยึดแป๊บเดียวยึดเลยอะพอบุกได้แล้วอะเวอร์มากนี่มาถึง ซี สอง แล้วครับ รอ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  อย่าให้มันเกิดได้นะ ซี สอง
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลีวัน นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายของพวกเขาแล้ว
มาดิ มันไม่เห็นเว้ยมันไม่เห็นผมเว้ยผมอยู่กับเพื่อนเว้ย เรียบร้อยครับชนะครับ
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีทู
ง่ายๆเลย ง่ายมาก
Artillery barrage ready.
โอ้คิวฟรีทั้งนั้นอืมโดนแล้วครับ ไม่เป็นไร เพื่อนเราจะมาชุบเราไหมเนี่ย ไม่น่านะมันยึดมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเกิดตายเลยนะ ตายเกิดใหม่เลย ไปลงกับเพื่อนแล้วกันครับ
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
โอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวอ้าวโดนหัวเฉยโอ้ยนอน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  มาดิครับยิงมั่วๆโดนหัว นี่นี่นี่จะวัดเหรอครับจะวัดเหรอครับพี่จะวัด พี่จะวัด
กำลังพลของเราเหลือครึ่งเดียวแล้ว ปรับตัวรับมือ
เพื่อนเรามันเป็นลิงเป็นข้างกันมันปีนป่ายไปทั่ว มันไปยึด ซี หนึ่ง ว่ะทุกคนมันไปยึด ซี หนึ่ง
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีทู
ยึด ซี สอง ได้มันไปเอา ซี หนึ่ง ว่ะทุกคนมาแล้วผมมาแล้ว หัวแตก โอ้รถถังมาเริ่มเลย โอ้
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีทู
เรียบร้อยรถถังระเบิดครับเพื่อนเราแม่ง โหดจัด เอารถถังระเบิดเลย ชนะแล้วแหละ
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีวัน
ทรง โอ้ ยึด ซี วัน ได้ ซี ทู ชาลีทูโดนยึด ยึดชาลีวันได้ชาลีทูเอาแล้ว ไม่จบไม่สิ้นนะ คนคนคน โอ้ยิงไปเด้งกลับมาหาตัวเองหมดเลย ไปครับ เฮ้ยเครื่องบิน
ศัตรูได้
เรียบร้อยครับผมชนะครับโอ้โห
กำลังพลศัตรูทั้งหมดถูกกำจัดแล้ว เยี่ยมมาก
โคตรมันเลยนะ เล่นไปสิบแปดนาทีทุกคนเออถือว่ารอบนี้ถือว่าง่ายอยู่แรกๆแม่งบุกไม่เข้าเลย พอบุกได้ปุ๊บแม่งไหลรัวๆเลยทุกคนทีมเราแม่งแตกแขนงออกไปเป็นบดเลย แต่มาดูตารางคะแนนนะครับผม ตารางคะแนนผมอยู่อันดับสามเอ้าผมว่าผมไม่ค่อยยิงนะผมว่าผมไม่ค่อยยิงนะ ตายไปสิบนะครับผม assist ไปสิบแปด ฆ่าสี่สิบสามนะครับผมชุบเพื่อนไปหนึ่งแล้วก็ยึดธงไปยี่สิบสามนะยืนจุดไปยี่สิบสามน่าจะยี่สิบสาม ยี่สิบสามอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็อันสุดท้ายอ่ากำจัดกำจัดจุดเกิดเหรอหรือว่าอะไรไปสองนะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ก็ฝั่งมันก็ยื้อมากเลยนะฝั่งมันก็ยื้อจัดเลยนะแบบช่วงสุดท้ายแบบ ยึดชาลีหนึ่งชาลีสองโดนยึดชาลีสองชาลีหนึ่งโดนอะไรเงี้ยแบบโอ้โห ทีมที่ดีที่สุดคือ ทีมผมนะครับทุกคน แม่เอาเรื่องเลยนะทีมที่ดีที่สุดโอเคครับผมผมก็ใกล้จะขึ้นไปแรงค์ใหม่แล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวเนาะ อ่าความคืบหน้า season pass อยู่ที่เวล หกนะครับได้ของฟรีมาอีกแล้ว โอเคให้คะแนนในเชิงบวกไปเลยนะ ส่งไปนะครับผมเกมดีเกมดีนะครับผมอ่าเราต้องเปิดใจเล่นทุกเกมไม่ใช่แค่เล่นแค่แบบไอเกมเดียวนะครับผมมา เอาละโอเคนะครับผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมมันมากเลยนะถ้าแบบยืดเยื้อกว่านี้นี่คือผมแบตหมดพอดีนะทุกคน อ่ะโอเคเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับอ่า Delta Force นะเปิดมาใหม่เลยนะ คนเล่นกำลังชุกชุมเลยนะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแบบ เกมนี้จะอยู่ได้อีกนานหรือเปล่าแบบจะดึงแบบจะดึงดูดแบบให้ผู้เล่นแบบเก่ากับผู้เล่นใหม่เข้ามาแต่แบบให้ผู้เล่นเก่ายังอยู่ให้ผู้เล่นใหม่เข้ามา เยอะๆเหมือนแบบ Arena Breakout หรือเปล่า Arena Breakout แบบ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะทุกคนแบบเออแบบเป็นเกมที่แบบดูดเวลามากเลยนะครับทุกคนอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมจะทุกถุย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยวอยากให้ผมเล่นโหมด Operation หรือเปล่านะทุกคนโหมดอยู่ตรงไหนนะ อ่ะ อยากให้ผมผมเล่นโหมด Operation หรือเปล่าเดี๋ยวมาคอมเมนต์ให้ทีนะครับผมหรือว่า อ่ะเล่นแค่ Warfare พอนะครับผมอ่ะ แล้วก็โหมด Operation ไม่ต้องเล่นเอาไปเป็นลงคลิป Arena Breakout นะครับผมแทนเนาะแล้วก็โหมด Warfare เอาเป็นแบบ Delta Force นะครับผมแล้วก็มีอีกเกมหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอชมกันเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ไปนะครับผมบ๊ายบายครับผม